พี่น้องครับต่อไปนี่จะเป็นการแสดงการซ้อมของทีมงานคณะไฝใหญ่เพิง นะครับสำหรับทีมงานห้อสาม อ่า
สามพลังบวก
สามพลังบวกนะครับจะเปิดทำการแสดงพี่น้องรับงานไว้ว่าต้องผิดพลาดหวังนั้นไปแน่นอนเด้อ
มาละ
ฟังนักร้องและก็ชมการอ่าสเต็ปเต้นของแดนเซอร์
ชื่อตายค่ะ
อ่าเอาลองเบิ่งครับพี่น้องซึ่งกับตบมือให้แล้วนะครับ อืมอ่ะ
กราบสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นที่พบกับการแสดงหน้าด้านเวทีของทีมงานเนาะค่ะ
ด้านหน้าด้านหน้า
เออ
ด้านหน้า
โอ้ขออนุญาตค่ะด้านหน้าค่ะไม่หน้าด้าน ประมาค่ะเป็นไม่มีการประมา
ประมา
ประมา
อีปอบมึงขันมึงกินยาบ่ถือไปผูกข้อตายพุ่น
นะคะ
ฟังมา
ผิดตกขออภัยผิดใจขอโทษห้ามโกรธนะตัวเอง ก็จะขอซ้อมเสียงเบาๆเพื่อ เป็นเครื่องสมนาบุญคุณแก่ท่านเจ้าภาพผู้ไว้วางใจ กับคณะแม่นบอด
เออ แม่ ชั่วพอดกูหยันหนูเนี่ย
เอาเอาออกซะนี่ฮะ
จัก
ขอขออนุญาตเรียกเอิญบอสเนาะค่ะเพราะว่าราศีพนักมันเป่งออกมาเลย
ก็ อาจจะมาเว้าเถอะ
ขออนุญาตโซ่เพลงหนึ่งค่ะเดียวๆค่ะว่ามีดนตรีค่ะ
แม่นข่อยเป็นข่อยก็ไม่ได้เลี้ยงนกขุมอื่นหรอกเด้
ตี บ่ได้ว่าอื้ออื้อตี
บ่เอาลองลองบังครับ
ยังเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟน
บ่
อ่ะ
เอาเพลงซ่าอีหามึงเพลงดังๆขึ้นมือนี่
เพลงสาบอก
จ้า
โอ้ขออนุญาตค่ะ
ให้รีวิวเขาเต้นนะแดนเซอร์นั่นนะ
เออมันยังมันยังอีออกสเตจได้นะ
อ๋อ
เออ
อัน ขอเป็นชีวิตเมียเศร้านะคะเนาะเพราะว่าเพลงนี้ถนัดหลายค่ะ
บ่เพลงมัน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 เพลงของเขาเอาเพลงของเฮานะ
กูอยากให้เมียมึงมาเห็น
เพลงเฮา
เออ เพลงของเฮานะ
เอาเอาชีวิตกระเทยเถ่าเนาะ
ชีวิตพี่เป้านะ
ชีวิตพี่เป่า
เอา
ขออนุญาตนะครับ
เรื่องงมากก็หยันเนาะ
เสียงคนลือ ทุแรงเศร้าเพิ่นว่ามีผีเป่าย่างละบ้านเบิดคืนข่อยบ่หัวซาย้อนข่อยนอนบ่ตื่นย้อนเกือบแม่นข่อยตายคืนข่อยเมาเหล้าขาวได้ยินเสียงไอข่อยตกใจอย่างแหงข่อยนอนแรงยังก็เลยเงียงหูฟังแล้วตัดสินใจเข้าไปถามแบบจังๆสิแม่นพี่เป่าอีหยัง พี่บ้าค่ะจ้าเอาสนิทกันเนาะค่ะเนาะเสียงบอทันมาค่ะนบอดฟังได้บอดพอฟังได้บอ
เอา เอาละเอา อาจจะเฝ้าเศร้าซะก่อน
นบอดเนาะ
กูสิหักเศร้าเศร้า
นั่นน่ะบอกแล้วว่าจะกินหลายเฮ้ย
ไอ้พ่อ
ไม่ยังบอด
เป็นอย่างค่ะ
เจ้าใส่สุดนี้ไปเลี้ยงงัวเลย
เขาก็ทำหน้าที่ของเขาเนาะแดนเซอร์แม่
โอ้ย ไอ้พ่อก็เก็บสวง
บอดก็ได้
โอ้ยก็ดีจะดอก
ผ่านบ่บอด
ผ่านโยกอันเพลงเนี่ย
อันหนังสือสัญญานั่นน่ะไปเขียนไว้เด้อเอามาไว้หลายๆ
อืมแต่ว่า แต่ว่าสิไปล่ำแต่ละบ้านเนี่ยพี่น้องเอาไฟผูกแขนให้บนทุกคนเด้อ ซุมาเบิ้งนะ
บอด
กันไว้นะ
บอด
เอ๊ะ
เจ็บคอแล้วเรา
เอามาข้อเหียบไว้แถะ
โอ้ยจังสิละว้ายามาไว้ในเด้อบำรุงกันเด้อทอมซิ
บ่
เสียง
มันเอาเพลงไว้บ่เนี่ยเอา
เพลงไว้เนาะ
เพลงไว้ครับ
ค่ะจับตามสเต็ปเนาะบอสเนาะ
จับครับวันนี้เขาจะ
เอาตามตามสเต็ปแล้วก็ entertain คนได้เนาะบอสเนาะ
อาแมนครับแมนแมนเอาส่งว่าเพลงไว้
มึงจะบอกเข้ามา entertain เหรออีห่ามึง กูคนคล่อง
เอา สมัยนี้บอสเขาต้องเขาต้องมองมองการตลาดให้ออกเด้
เออก็หัน
หนึ่งเขาขายหน้าเวทีเขาพร้อม
เออ
สองเขาก็ขายหน้าเขาไปนำ
อีห่ามึงขายขนาดไปที่กับพ่อ
โอ้หน้าก็ต้องขายเนาะ
เออ
อันเขาเฮ็ดนำโซเชียลนะแม่บอส
เออนั่นล่ะเฮ็ด
เขาก็อาร์ตแล้วก็ไป สื่อสารทางโซเชียล
เฮ็ดไป
ค่ะต่อไปนี้จะร้องเพลงนะคะเพลงเร็วเพลงเร็วนะคะความเร็วประมาณร้อยสี่สิบเกินกฎหมายกำหนดไปยี่สิบนะคะ
จะพา จะเฝ้าบ่ ถ้าเจ้าถอยมาก่อนขอขอบอกพี่น้องที่ชมรายการนี้อยู่เด้อ
จ้า
พี่น้องกะคันลูกหลานเบิ่งกะเอาไฟมาผูกแขนสวมรูปประคำไว้นี่เด้อ
เป็นยังครับ
ยันลูกหลานนี่ไหลหาย
บอดก็ได้เนาะหยอกทีมงานดีดี อาเตรียมตัวได้หญิง
เอาเปิดวงเลยนะบัดนี้
น้องเป็นสาวขอนแก่นบ้านบ่เคยอยู่แฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนในตะนอนตะแคงบ้านอยู่ในฟันหวานจะมีสายใดไผเดต้องการแต่ละ
โอ้ย
เจ้าเฝ้า
จะมีสายใด
อีผีมึง
เจ้าเฝ้าเจ้าเฝ้าเจ้าเฝ้า
มึงจะจะนุ่มกับร้องมึงเห็นจังหวะจะค้นกูแน่อีปอบกูหันมาถึก
ถ้ามิงมันได้อยู่ได้ล่ะ
มึงสิมาทำมิ่งทำแหมกอหย่าง
เออ
อีหามึงจังหวะให้มันได้ตกโจ๊ะตกโจ๊ะบัดบัดกูไปสเตจเรื่องที่ใด
เอาเธอก็ต้องบอกฉันที่ละว่าเออตรงนี้จังหวะจังหวะ
อีหามึงน้องเป็นสาวขอนแก่นไปไปยังสิมันมันนั่งเป็นสาวขอนแก่นอีปอบมึง
เออ อย่าเฝ้าเถียงกันมีสองตัวหนึ่งอ่ะ
สองคน
สองคนสองคน
โอ้สอง
ตบมือตบให้จังหวะเนี่ยอันเมทานอมมีบ่นี่
เอีย เอียก็เมทานอน
เมทา หมอเมทานอมตบให้จังหวะนั่นนะ
โอ้ยปอบมึงมันมีอยู่สามคนหนึ่งมันอยู่
เบิ่งเอาสิเอาสิเฮ้ยฟ้อนแบบสาวเหนือเอา
ตบมือเด้อตบมือ สาวเหนือ
เอาสาวเหนือจะลองเพลงเพลงแบบเหนือเด้อ
เอาแบบนี้
แบบเปิดปอบพี่ฟ้าเนี่ย
กุหลาบเพียงพิง
อ่ามึง อยู่หลับพี่วิ่งแม่ง
สาวเหนือแม่
เนี่ยมันก็เนี่ยมันเยินโพดอีปอบมันสิฟ้อนได้ที่
เออเอา
สายใจพี่กลับคืนมา เฮาเสียทีอีนี่มึงจะจ้องจับผิดกูทีหลัง
โอ้กูไปน้ำบ่ได้
บอ จะเฝ้าสั้นอันขอฟังเพลงอันอันลูกลูกลูกอันคู่ทั้งพุ่นเนี่ย
เออนั่งนี่ร้องซะเออร้องเพลงอันนั้นนะเพลง
จากเสียงเอาลองเบิ่งดูค่ะ เพลงใดก็ได้ครับ
เพลงหยัง
เพลงกำลังฮิตนั่นไหม
งานเขาเจ้าสิคืนได้ขันว่าเฮ็ดดีๆนี่
ไทยดำลำพันนั่นน่ะ
อืม
ร้องร้องจะเต้นให้
อืม
อีหามึงมาลองขึ้นต้นว่างไรบ้านี่
สิบห้าปีนั่นน่ะ
โอ้
เต้นพร้อมเด้อ
สิบห้าปีที่ไทยเฮา รวมแดนไทย เอาลูกคู่แม่ นี่ผมไม่ลูกคู่กูที่ไปได้
สุมนัดกันตี
ผู้ว่าจังไหน
เอามึงก็ว่าเชิญเขาไปเห็นไหม
เชิญเข้าไป
อีปอบมึงจะเอากูลองกัน สิบห้าปีที่ไทยเฮา รวมแดนไทย
เดินดินดิน
เชิญเข้าไป
ฮะ
แดนดิน
แน่เริ่มเรื่องอีปอบมึงถูกประเด็นเนี่ย
เอาละเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักนิดก่อน ถือว่าท่านผู้ชมนี่ก็ อ่าเก็บไข้ได้ป่วยเลยก็เบิ่งกระซืนขึ้นมาหลายเติบแล้วล่ะครับ
โอ้ยมันเป็นเปียกไฟฟ้าได้ค่ะบอล
โอ้ยเนาะบอดก็ได้
<laughs> อันนี้เป็นการปรึกษากันซื่อๆนะท่านผู้ชมเด้อ
คือว่าสิมีไปหนา
อ่าสิมีไปนานแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นการนัดแนะกันซื้องานแรก
ค่ะ
เพิ่งสิกะมือแรกสิหัดกันร่วมกันเข้ามาเด้อ
อัน ปิดอันผิดพลาดหม้องใด
อ่า
อันคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะเด้อ
อย่าถือว่าการแสดงอันนี้ซ้อมซื่อๆอืม
ซ้อมค่ะซ้อม
ซ้อมซ้อมทีนี่
แม่ซ้อมนี่เลย
ขนาดซ้อมขนาดซ้อมยังเลิศปานนี้เอาสิซ้ำ
โอ้ยซ้อมยังอลังการ
เฮ้ยค่ะ
บังหมุนหมุนหมุนหน้าแต่ละคนหมุนหลังแต่ละคนน่ะมึง ชูเมื่อเจ้าเดินเดินเดินแบบนั่งแบบอ่ะ ชูมเอ้ยชูมงามอารามแท้ แลตะลึง
เฮ็ดกึ่งจึง
งามเป็นหนึ่งสาม
เอาละ เรียกไอเขาบ้านนะ
มันคือกินข้าวกินหยัง อีนางนี่ดูนี่เอา ชมเบยชมงามอารามแท้ลมแลตะลึงงามของขาเจ้าของลมตายเนี่ย
อุ้ยหาได้ฟัน
เอาละครับพี่น้องเด้อว่ามนต์สันหัวซื่อๆละครับพี่พี่น้องกาจงจะ
ต่อไปเราสิปรับปรุงไปเรื่อยๆ
อาจจะถือสมถือสาเพราะว่าให้พี่น้องพ่อได้ยิ่งเขียวซื่อๆฉากนี้เด้อให้พ่อได้ยิ่งเขียวพ่อได้หัวขวนมนต์ซื่อๆดอก
ค่ะ
ฝากไว้สำหรับพี่น้องเพียงที่ชมคลิปนี้อยู่
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับช่วงหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ